นี่พี่หวังดีแล้วก็พูดตรงที่สุดแล้วนะ พี่ก็เป็นคนอย่างนี้แหละ แต่บุรินทร์เขาไม่ใช่ไง เพราะบุรินทร์เขาโง่ เพราะบุรินทร์เขาตาบอด เพราะบุรินทร์เขาไม่รู้ว่าเธอมาจากไหนผ่านใครมาบ้าง เพราะบุรินทร์เขาแค่บังเอิญผ่านมาพบเธอเท่านั้นเอง และที่นี่มันไม่ใช่ที่สำหรับเธอ ช่วยออกไปจากชีวิตเขาได้แล้ว
อยากรู้คำตอบใช่ไหม
ไม่อยาก ฉันอยากให้แกไปจากเขาสักที
ไปจากเขา
ใช่
ไปไม่ได้
ทำไมไม่ได้
เขากำลังจะตาย
เขาไม่ได้ต้องการเธอมาช่วยทำให้เขาตายนี่ เขาตายเองได้
วันนี้ก็มีนักแสดงที่ไม่ได้มานะครับอยากให้พูดถึงพี่พวกเขาอะครับ
ครับ
โอ
โอ้ย
ย
เฮ้ย
คือใน3ครอบครัวเนี่ย ตอนนี้ที่เราซ้อมกันไปเนี่ย เราก็เป็นครอบครัวที่ยังแบบว่าสบายๆ เรายังไม่มีดราม่าอะไรเข้มข้นนักใช่
ดูชิลสุดนะ
เรายังแบบว่าดูไม่ค่อยมีความกังวลความกดดันอะไรแต่ในอีก2ครอบครัว ซึ่งเขาไม่มากันในวันนี้เนี่ย โอ้โห
ดราม่าไปแล้ว
แต่ โอ้โห เขาแบบว่าประชันอารมณ์กันสุดชีวิตอะไรอย่างนี้แล้วก็ เขาก็แบบเก่งอ่ะ คืออย่างบางคนเขาอย่างพี่จุ๋มเนี่ยเนาะ
อืม
พี่จุ๋มเนี่ยเล่นบทเป็น
เป็น
เมียเป็นภรรยา
เมียของเป็น
ของคนที่กำลังจะตายซึ่งไม่ยอมรับว่าสามีของตัวเองกำลังจะตายเขาจะต้องปฏิเสธตลอดแล้วเขาก็
ใช่ อืม
คือแบบว่ามันเขาแบบ แค่ซ้อมอ่ะแล้วว่าพอถึงจุดนี้ทุกครั้งแบบอารมณ์เขาจะ
พีคแล้ว
ได้ทุกครั้งพีคทุกครั้งอ่ะ
อืม
แล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบ โอ้โห ดูเขาเล่นทุกครั้งแล้วมันแบบเฮ้ยเขาไม่มีคำว่าไม่มีสมาธิบ้างหรออะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างอีกคู่หนึ่งที่เป็นคู่แม่ลูกก็คือ
อืม ใช่ พี่หยา
พี่หยากับพี่อิ๋ว
กับพี่อิ๋วปานรัตน์อืม
นะคะคู่นั้นเขาก็แบบว่าคุณแม่นี่ก็ป่วย
ป่วยหนัก
หนักมากแล้วคุณลูกนี่ก็มีความกดดันอะไรอยู่
เครียด
โหคู่นั้นก็แบบว่าปะทะอารมณ์ระเบิดอารมณ์กันไปในองค์แรกไปแล้วแล้วก็ได้ทุกครั้งที่ซ้อมน้ำตาท่วมโลงทุกครั้งที่ซ้อมเนี่ยเก่งกันเกินไปแล้วป่ะ
คู่นี้ยังไม่ถึงคิวไงคู่นี้ยังไม่ถึงคิวไง
คู่เรายังไม่ถึงซึ่งเรายังไม่ถึง
เรารู้สึกจะไม่ยอม
เราก็คงจะไม่ยอมเป็นจุดอ่อนในเรื่องนี้อะค่ะเราก็คงจะต้อง
ซึ่ง ซ้อมต่อไปเนี่ยก็จะมีดราม่าแล้ว
ใช่เราว่าจะมีดราม่า
ใช่ดราม่าของนักแสดงเอง
ใช่ เราอาจจะบิวว่าทำไมเราเล่นได้แค่นี้เราก็จะร้องไห้มาสู้พวกเขาอะไรอย่างเงี้ย
บิวกันเอง
ครับ
ครับ สมมุติว่าเรื่องที่ได้รับบทละครไปนะครับเกิดขึ้นในชีวิตจริงอะครับ รับมือได้ไหมหรือว่าอะไรยังไง ถ้าเป็นเรื่องแบบตามที่พี่เขาเขียนมาให้เลยแล้วเราเล่นเงี้ยครับเช่นแบบแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับแฟนเก่าจะตายแฟนปัจจุบันจะตายอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ เริ่มจากขอพี่ปอมกันเลยครับพี่ปอมก็
ถ้าเกิดว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราจริงๆในเรื่องใช่ไหม คงเป็นเรื่องที่ทำใจลำบากมาก มากๆเลยแหละ เพราะว่าการที่เรา คนที่อยู่ข้างกายเราเนี่ยเขาจะจากไปเนี่ยมันคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เรา จะผ่านไปได้ นี่คือข้อดีของการเล่นละครเวทีอย่างหนึ่งคือทำให้เรามีประสบการณ์อะไรอย่างนี้ก่อน
อืม
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์จริง
ถ้าถ้า แต่ถ้าเกิดเป็นปอมปอมคิดว่าปอมจะเป็นแบบว่า
ฮะ
จะรับมือยังไง
จะเป็นจะอารมณ์ปอมจะเป็นแบบไหนอ่ะ
เออเออเออ
ถ้าเกิดแฟนปอมกำลังจะเสียอย่างเงี้ยปอมจะเป็นแบบว่า
จะ
แบบไหนอ่ะ
มันคงเป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้แต่ว่ามันเป็นคนที่
อืม
ทำใจกันยากมากๆคงต้องใช้เวลาพอสมควรคือส่วนตัวคงซึมไปเลย
อืม อืม
คงแบบว่า คงมันช่วงนั้นคงเกิดคำถามมากมายในหัวว่า ชีวิตเรามันไป ถึงจุดนั้นทุกคนจริงๆแล้วมัน เราจะทำยังไงต่อไปดีเราไม่รู้จะทำยังไงต่อไปดีถ้าไม่มีเขาแล้วเราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง
อืม อืม
มันคงเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก
อืม
เอาแล้วเวลาอยู่กับเขาจะปลอมจะซึมเลยปะ
ๆอ๋อถ้าเกิดอยู่กับเขาใช่ไหม
เออแล้วรู้ว่าเขากำลังจะเนี้ยจะไปอย่างเงี้ย
ก็คงต้องใช้วิธีการทำตัวให้เป็นปกติ คือเราถ้าเกิดรู้ว่าเขาจะจากไปอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากทำให้เขาจากไปแบบที่เป็นห่วงเราอยู่
อืม
อืม
อืม เราว่ามันยากมันยากที่เราจะจินตนาการได้ว่า
อืม
เราจะทำยังไงใช่ไหมล่ะ
ตอนนั้นเราจะเป็นแบบไหนเราจะทำอะไรยังไงเรา
อืม
เพราะอย่างตอนที่เพื่อนเราจะเงี้ยเราก็แบบ
ว่า ใช่
เราคิดว่าเราเป็นปกติแต่ในความเป็นจริงคือเรา alert กว่าปกติไปแล้ว
ใช
แต่มันผิดปก่ติฮะ
เงี้ย
ใช่ เราก็คง ถ้าเป็นเราอ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความรู้สึกของตัวเองจะเป็นแบบไหนเราจะแสดงออกมาในรูปแบบไหนเราจะโกรธหรือว่าเราจะยอมรับหรือว่าเราจะหนีความจริงเราไม่รู้ได้เลยอะค่ะเราแบบสำหรับตัวเรานะเราไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันอยู่ที่ประสบการณ์กับภาวะเรานะตอนนั้นด้วยหรือเปล่า
อืม
อืม
ใช่
ครับสุดท้ายนะครับอยากให้ฝากถึงละครเวทีเรื่องนี้ด้วยครับ
อืม
ก็
<laughs> มันต้องมีผู้กล้าหาญสักคน ครับ
บทละครเรื่องนี้เป็นบทละครที่ดี มากๆเรื่องหนึ่งนะฮะเพราะว่า มันแสดงให้เห็นถึงภาวะของคนเราจริงๆในตอนที่อยู่กับในสถานการณ์อย่างนั้น สถานการณ์ที่คนรอบตัวเราเนี่ยคนข้างกายเราเนี่ยกำลังจะจากไป มันทำให้เรา ตกผลึกความคิดอะไรระหว่างแค่เราตอนที่เราอ่านบทละครตอนแรกเงี้ยฮะ มันก็ทำให้เราตกผลึกความคิด ถึง โมเมนต์นั้นว่าถ้าเป็นเราเราจะทำยังไงก็อยากจะเชิญ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชมละครเวทีเรื่องนี้นะฮะ
<laughs>
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
เงามัจจุราช
ใช่แล้ว
เล่นที่ Democracy Studio นะครับ
ค่ะซอยสะพานคู
ครับ ครั่บผม 26มกราถึง13กุมภาครับ
นะคะ ค่ะ
วันละ1รอบเท่านั้นตอน2ทุ่ม 20 นาฬิกาครับผม
นะคะ ทุกวันยกเว้นวันจันทร์กับวันอังคาร
เฮ้ย
เอ้ย
เอ้ย
วันอังคารกับวันพุธ
อังคารกับพุธ
วันอังคารกับวันพุธนะคะยกเว้นนอกนั้นเล่นกันทุกวันเลย
ครับ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับเดี๋ยวให้พี่พูดเกี่ยวกับเดี๋ยวจะไปซ้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวขอตัวก่อนอะไรประมาณนี้
ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
อ๋อ
ใครพูดดีครับ
<laughs> พี่แหม่มแล้วกัน
ค่ะวันนี้ก็แบบว่าคิดว่าท่านผู้ชมก็คงจะได้รู้เรื่องราวของ บทละคร ของละครเรื่องนี้กันแล้วนะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราต้องขอตัวไปซ้อมกันก่อนเพราะว่ามันใกล้มากแล้วแล้วก็อย่าลืมมาดูกันนะคะ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ั บ
ใครที่เป็นแฟนละครเวทีต้องห้ามพลาดนะครับกับเรื่องนี้เงามัจจุราชครับ เริ่มเปิดการแสดงตั้งแต่วันที่ 26 มกราคม ถึง 23 กุมภาพันธ์นี้ที่ Demo Casey Studio ครับสำหรับวันนี้รายการ Break a leg กับผมก๊อฟบัณฑิตประทุมตะหมดเวลาลงแล้วนะครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ